พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนอยู่กับเจ้าตัวกระบะยกสูงนะคะ สีเทาดำค่ะ ตัวนี้จะเป็น Ranger Sport นะคะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไปชมกันว่าแนนแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ อย่างแรกเลยจะเป็น กระจังหน้านะคะ กระจังหน้า FORD จะเป็นสีเทาอ่าสีดำด้านนะคะ พร้อมไฟ สาม จุดนะคะ สีขาวนะคะ มาพร้อมกับอะคริลิกฝากระโปรงหน้าคำว่า Ranger ค่ะ มาในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวชุด VICTOR นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ ของเขาจะมีดีไซน์ของเขาโดยเฉพาะนะคะ จะแบบดุๆไฟจะเป็น ไฟตัดหมอกจะเป็นครอบนะคะ สีเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้นะคะ มาในส่วนของด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ ซุ้มล้อก็จะเป็นซุ้มล้อ VICTOR เลยค่ะ สีก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวรถละค่ะ ตัวรถคันนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ค่ะยางจะเป็นยางไฮคุกนะคะ แม็กของ Oasis นะคะ สามารถเลือกลายได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ค่ะมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดครอบดำเงานะคะ รอบคันนะคะ ก็จะเป็นข้อมือจับเบ้ามือจับนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นตัวบังฝนนะคะบังฝนบังแดดค่ะ ตรงนี้จะเป็นคิ้วกันสาดแล้วก็ราวหลังคานะคะค่ะ มาในท้ายกระบะของเรานะคะ ก็จะเป็นตัว roll bar นะคะ ปืนกลเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นของ Outlander ค่ะค่ะ มีไฟดวงที่ สาม ด้วยนะคะ มีไฟดวงที่ สาม นะคะ ไฟเบรกค่ะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะคะ คล้ายๆไฟสปอตไลท์ส่องกระบะนะคะ ค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ ท้ายกระบะของเรานะคะ ก็จะเป็นครอบดำเงานะคะ มาพร้อมกับครอบกระบะท้ายของเราจะเป็นครอบ FORD สีดำเงานะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นอะคริลิกตัวนูนนะคะ สีดำเงานะคะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งที่แนนพาชมรอบคันนะคะ ลูกค้าถ้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ หรืออยากได้หน้าตาแบบไหนนะคะ ลูกค้าสามารถส่งเข้ามาหาแนนได้เลยนะคะ หรือเข้ามาหาแนนที่โชว์รูม Ford RMA สาขากระเราพึกษ์นะคะ อยากได้โปรดีๆนะคะ ส่วนลดแบบจุกๆ ลูกค้าทักเข้ามาได้เลยค่ะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย